สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับกลุ่มดาวจักรราศีกันนะคะ กลุ่มดาวจักรราศีนะคะ ก็คือกลุ่มดาวที่ขึ้นประจำบนท้องฟ้าในแต่ละเดือนค่ะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง กลุ่มนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นนะคะ จะอยู่ประจำแต่ละเดือนค่ะ หนึ่งเดือนเราจะมองเห็น หนึ่ง กลุ่มนะคะ หนึ่ง ปีเราก็จะมองเห็นด้วยกันทั้งหมด สิบสอง กลุ่มนั่นเองค่ะซึ่งในการมองเห็นกลุ่มดาวจักรราศีนี้นะคะ เกิดจากการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่อาศัยอยู่บนโลกจึงเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวจักรราศีจากตะวันตกไปตะวันออกได้เป็นระยะเชิงมุมประมาณ หนึ่ง องศาใน หนึ่ง วันค่ะทีนี้นะคะในการมองเห็นกลุ่มดาวอย่างที่บอกนะคะ ก็คือ หนึ่ง วันเราจะเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาว หนึ่ง องศาใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ สามสิบ วันนะคะ เราก็จะเคลื่อนที่ผ่านดวงดาว สามสิบ องศานั่นก็คือครบ หนึ่ง กลุ่มแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะหลังจาก สามสิบ วันไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นดาวกลุ่มใหม่ขึ้นมาค่ะ ระยะเวลาก็จะพอดีในแต่ละเดือนใช่ไหมคะ ดังนั้นดาวพวกนี้นะคะจึงถูกจัดอยู่ประจำแต่ละเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเรียกกลุ่มดาวทั้ง สิบสอง กลุ่มนี้ว่ากลุ่มดาวจักรราศีนะคะ กลุ่มดาวจักรราศีนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์เพื่อหาทิศแล้ว นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในด้านการหาดาวเคราะห์อีกด้วยค่ะ ซึ่งกลุ่มดาวจักรราศีจะอยู่บนเส้นสุริยวิถีนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง กลุ่มด้วยกันค่ะ ได้แก่กลุ่มดาวมีนนะคะ จะเป็นรูปปลาค่ะ กลุ่มดาวเมษเป็นรูปแกะนะคะ กลุ่มดาวพฤษภานะคะ เป็นรูปวัว กลุ่มดาวมิถุนนะคะ เป็นรูปคนคู่ค่ะ กลุ่มดาวกรกฎเป็นรูปปู กลุ่มดาวสิงห์เป็นรูปสิงโตนะคะ กลุ่มดาวกันเป็นรูปหญิงพรหมจารีนะคะ กลุ่มดาวตุลเป็นรูปคันช่าง กลุ่มดาวพิจิกนะคะ เป็นรูปแมงป่อง กลุ่มดาวธนูเป็นรูปคนยิงธนูนะคะกลุ่มดาวมังกรนะคะ เป็นรูปแพะทะเลและกลุ่มดาวกุมนะคะ จะเป็นกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ในละกลุ่มดาวนี้ค่ะ ก็จะอยู่ประจำในแต่ละเดือนนะคะ บางคนนะคะอาจจะเคยได้ยินชื่อกลุ่มดาวเหล่านี้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ประจำเดือนเกิดของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักด้วยกันทั้งหมด สี่ กลุ่มดาวก่อนนะคะมาดูกันที่กลุ่มดาวแรกนะคะ ชื่อว่ากลุ่มดาวมกรค่ะ หรือว่ากลุ่มดาวมังกรนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแพะทะเลนะคะ อย่างในรูปนี้เลยค่ะ กลุ่มดาวนี้นะคะ จะขึ้นพร้อมๆกันกับดวงอาทิตย์ในตอนเช้าช่วงเดือนมกราคมนะคะ ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อย เก้า ดวงค่ะ ซึ่งจะเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏผ่านกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ลักษณะของดวงดาวทั้งเก้ากลุ่มนี้นะคะ เมื่อเราลากเส้นต่อกันแล้วก็จะเป็นลักษณะของแพะทะเลนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในช่วงเดือนมกราคมนะคะ ตั้งแต่กลางเดือนไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เราก็จะมองเห็นกลุ่มดาวนี้ รวมถึงความเชื่อที่ว่าคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ก็จะมีดาวมังกรเป็นดาวประจำราศีเกิดนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นกลุ่มดาวกุมนะคะ ลักษณะก็จะเป็นรูปคนแบกหม้อน้ำนั่นเองนะคะ กลุ่มดาวนี้ค่ะขึ้นพร้อมๆกันกับดวงอาทิตย์ในช่วงเช้านะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์แสงริบหรี่นะคะ อย่างน้อย สิบสาม ดวงค่ะ ซึ่งจะเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏผ่านกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองค่ะ ลักษณะของดวงดาวทั้ง สิบสาม ดวงนี้นะคะ เมื่อเราลากเส้นต่อกันแล้ว ก็จะเป็นลักษณะเหมือนคนแบกหม้อน้ำนั่นเองค่ะ เราก็จะมองเห็นกลุ่มดาวนี้ได้นะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ซึ่งกลุ่มดาวกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มดาวประจำเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะกลุ่มดาวมีนนะคะ ลักษณะก็จะเป็นรูปปลานะคะ กลุ่มดาวนี้ค่ะจะขึ้นพร้อมๆกับดวงอาทิตย์ในตอนเช้าประมาณ หกโมงเช้านะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ กลุ่มดาวนี้นะคะ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายปลาสองตัวนะคะ ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ทั้งหมด สิบห้า ดวงนะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์จะปรากฏผ่านกลุ่มดาวนี้ระหว่างวันที่ สิบสอง มีนาคมถึง สิบแปด เมษายนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะในช่วงวันที่ สิบสอง มีนาคมถึง สิบแปด มีนาคมนะคะ ก็จะมีดาวประจำเดือนเกิดก็คือกลุ่มดาวมีนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มดาวเมษค่ะ ลักษณะของกลุ่มดาวเมษก็จะเป็นแกะนั่นเองนะคะ กลุ่มดาวนี้ค่ะขึ้นพร้อมๆกับดวงอาทิตย์ในตอนเช้านะคะ ช่วงเดือนเมษายนค่ะ กลุ่มดาวนี้จะอยู่ถัดจากกลุ่มดาวไปในทิศตะวันออกนะคะ เราจะเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏผ่านกลุ่มดาวนี้ในระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อย่างน้อย สี่ ดวงนะคะ เมื่อดาวทั้งสี่ดวงนี้มาเรียงกันแล้วเราลากเส้นต่อกันนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายแกะนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ ใครที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ เราก็จะนับว่ามีกลุ่มดาวเมษเป็นดาวประจำเดือนเกิดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้รู้จักกลุ่มดาวไปทั้งหมด สี่ กลุ่มดาวแล้วใช่ไหมคะ มีเด็กๆคนไหนบ้างคะที่เกิดในระหว่าง สี่ กลุ่มดาวนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนลองศึกษาเกี่ยวกับกลุ่มดาวดูได้นะคะ แล้วในคลิปหน้าค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับกลุ่มดาวจากราศีอีก สี่ กลุ่มดาวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ